กลับเข้ามาสู่รายการช่วงที่2นะคะ
กับ
เมื่อกี้นี้สัญญาไว้แล้วว่าคุณลูกที่
ค่ะ
ลูกสาวทั้งหลาย
<laughs> ลูกสาวทั้งหลาย
ลูกสาวทั้งหลายนะคะเอามาฟังคุณแม่ค่ะ คุณแม่จะมาสาธยายว่า
คุณแม่จริงๆเลยค่ะ
เราควรจะกินอะไรยังไงพวกเราเนี่ย
เชื่อว่าพวกเราสี่คนเนี่ย จะโดนพวกน้องๆ
ค่ะ
ถามกันสุด
อืม
เด็กๆ
ฤทธิ์
ใช่ใช
โดยเฉพาะพว่กประถมหรือมัธยมต้นเนี่ย พวกกำ
สาวแตกใหม่
ใช่กำลังแบบ
ลังเป็นผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงไว้ทรงผมโสภิตนภาอะไรอย่างเงี้ย
รักสวยรักงาม
เก๋น่ะ
จะชอบถามว่า
ใช่ใช่
คุณพี่เทคยาอะไรอะคะ
พี่นัท กิน take ยาอะไรถึงสวยคะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
พี่กินยาอะไรอะคะ
อือฮึ
ไดแอนเหรอคะอะตอบแหละแต่ถามมันไม่เคยตอบเลยอืออืออย่างเดียว
ไม่ตอนเด็กๆนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราก็แบบตอนแรกไม่รู้จักยาพวกฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่
จริงเหรอ
ตอนเด็กๆกินแอนนาค่ะแผงละ 15 บาท
ว่าไปรู้จักจากรุ่นพี่คือว่ารุ่นพี่อะแนะนำมาว่าเออควรจะกินตัวนี้ตัวนี้นะก็เลยกินมาจนถึงทุกวันนี้
อืม แล้ว จูนกินยายี่ห้ออะไรทุกวันนี้
ทุกวันนี้หรอกินซูซี่
ปัจจุบันนี้อย.ได้ยึดซูซี่คืนแล้วนะคะเพราะว่า ทำให้เซลล์สมองของน้องจูน
แรงอ่ะ
ถูกทำลายไปนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการ take ฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ basic สำหรับสาวประเภท
อืม
เนาะ
2 เนาะเพราะว่าจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยการ take ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันเป็น จริง ๆ แล้วพวกเราไม่สามารถที่จะมีฮอร์โมนเพศหญิงได้เท่ากับที่ผู้หญิงเขามี
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงแท
กัน
ใช่
้
อืม
แต่เราต้องการที่จะปรับปรุง
ใช่ใช่
ร่างกายของเราเนี่ยให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกับจิตใจเพราะ
ใช
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงก็คงจะเป็นคำตอบเดียว
่
แล้วสิ่งที่ในอะไรอะเราจะหาฮอร์โมนเพศหญิงมาทานได้เนี่ยหลักๆเลยทุกคนก็คงจะนึกถึงยาคุมกำเนิดเพราะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยาคุมกำเนิดพวกนี้มันจะมีพวกฮอร์โมนเอสโตรเจน
ใช
ค่ะ
ๆเยอะ
่
สูงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ฮอร์โมนพวกนี้แหละมันจะสามารถที่จะทำให้ สรีระของพวกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงได้
อืม
เริ่มมีหน้าอก
ค่ะ
เริ่มมีการแบบว่า คัดหน้าอกหรือบางรายอาจจะ
ค่ะ
มีน้ำนม หรืออาจจะมี ร่างกายที่แบบดูละมุนดู soft เป็นผู้หญิงอะ
อืม
โอ้ยเลิศ
ค่ะ เพราะว่า
พี่นัทแล้วอย่างบางคนที่แบบว่าอย่างเพื่อนเพื่อนจูนนะคะแบบบางแบบกินมาไล่ๆกันอย่างเงี้ยแล้วเขาแพ้ก็มีนะคะ
อือหือ
ใช่
ใช
จริงๆจริง
เอฟเฟกต์จะขึ้นอ่ยู่กับแต่ละคนจริง
ๆแพ้จริงๆแต่คงเป็นไม่มากเท่า
อุ้ยเพราะฉะนั้น อืม
ใช่ใช่
ไหร่
ค่ะ
ใช่
แต่สิ่งที่
เดี๋ยวยังไงต้องมาแชร์กันนะ
ๆใช
อืม่
ผู้ชมทางบ้านส่ง SMS มาได้นะคะมาร่วมแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
ใช่การแบบการ
กัน 4642605ค่ะ
take ฮอร์โมนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะปัญหาและข้อดีข้อเสียเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อือหือ
มาพูดคุยกันได้หรือว่าจะโฟนอินได้นะคะ
อือหือ
0421 ค่ะ
02-312-0421 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนนี้มันก็จะแบ่งเป็นหลายยี่ห้อใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ย ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันก็เอาฮอร์โมนชนิดเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มาใช้
มันก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
มันจะเป็นเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเหมือนกันแต่ว่า
อะเนาะ ค่ะ
ความเข้มข้นของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันตรงนั้นแต่ว่า
อืม
แตกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้หลายคนเคยอาจจะเคยเป็นเหมือนพี่นัทนะคะที่ว่า take ฮอร์โมนแล้วค่อนข้างที่จะอ้วน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะหนู
ใช่
พี่นัทแล้วอย่าง
อ้วน
ตอน take
พี่นัทนี่ take ฮอร์โมน
หลายๆคนเป็น
ใหม่ๆอ่ะ
ยี่ห้ออะไรอะคะ
มันเป็นกลไกของฮอร์โมนเลยซึ่งเราสังเกตดูไหมคะว่าความเป็นผู้หญิงความเป็น
take ใหม่ๆนี่อ้วนเป็นหมีเลย
อืม
feminine เนี่ยมันจะต้องมี shape ที่ค่อนข้างดูอ่อนละมุน
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่นัทขอถามอะไรหน่อยได้ไหมว่าอย่างพี่นัทที่
เพราะฉะนั้นนี่แหละไขมัน ฉันยังพูดไม่เสร็จ
ไม่ใช่ค่ะอยากรู้ว่าอย่างพี่นัท
สารนงค่ะคือคำศัพท์ต่อไปค่ะคือสารนง
น้องจะไม่พูดแล้ว จบ
เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนแล้วฉันลืมไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะ
ยาค่ะตัวยาว่าแต่ละ
รูป
อ่า
อย่าง
ร่างสวยงามเป็นผู้หญิง
ใช่
อ่าฮะมันเป็นมันจะทำให้เราเนี่ยมี shape ที่ดูเหมือนผู้หญิงเพราะฉะนั้น่เนี่ยความละมุนละไมเนี่ยบางครั้งมันก็มาจาก
ใช
shape ที่ดูแบบดูอิ่มๆ
มีน้ำมีนวล
ใช่
ไม่
ดูเนื้อ
เพราะ
โชว์กระดูก
หนังเป็นผู้
ฉะนั้นเนี่ย
มากจนเกินไป
หญิง
การถ้าเรา take ฮอร์โมนอ่ะยิ่ง take มากมันก็ยิ่งทำให้เราแบบดูบวม
ค่ะ
ละมุนขึ้น
น้ำน่ะดูอวบๆ
อื ม
ใช่ค่ะ
ขึ้นแต่การทานฮอร์โมนจะทำให้แบบว่าผิวดีขึ้นมานิด
ใช่
ใช
ค่ะ
นึง
ใช่
่
มีน้ำมีนวลขึ้นอย่าง
หน้า
หน้า
เงี้ยค่ะ
ใสหน้าไม่มันอะไรอย่าง
ใสนะ
อ่าฮะแล้วนอกจากฮอร์โมนเนี่ยพี่น้ำไม่แนะนำให้น้องๆ
เงี้ยนะคะ
take ฮอร์โมนจำนวนมากๆอย่างหลายคนอ่ะ
กินวันละ 5 เม็ด
เออค่ะ
จะมีคำเออใช่จะมีคิดว่า take เยอะๆแล้วนมจะได้โต
เทคเร็วแล้วมันจะสวย
กินวันละแผง
เร็ว
คือเหมือน
ก็มีนะ
ๆจริงๆอันพี่ยอมรับ
กับว่า กินเยอะและสวยขึ้น
อยากสวยกินวันละแผงค่
สมัยตอนเริ่มกินให
อืม
ะ
ม่ๆยังไม่มีความรู้
ค่ะ อือหือ
คิดว่ามีเพื่อนมันนมโตอ่ะ
อืม
เราก็ต้องไม่ได้นะเราต้องมีบ้าง
จะยอมดีไหมวะอย่างเงี้ยก็เลยวันหนึ่ง10 เม็ด
อุ้ย10 เม็ดไหวไหมคะคุณพี่
ว้าย
เคย
5 เม็ดหนูก็
แต่ห
สาบานได้ว่าเคยกินกับ
จะตายแล้วค่ะ
นูเคยแพ้
กิน10 เม็ดติดกันประมาณ5 วัน
หนูเคยแพ้แบบว่า
มี after shock ไหมคะ
<laughs> เหมือนกับว่าการกิน
ถ้าคุณแม่ ดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าไม่เคยบอกค่ะแต่มันผ่านมาแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่า
ไม่ปลูกฝังเนาะ
ค่
ซี
อ่ะตอนนี้
ะ
อ้าวรู้สึกจะมีคุณเติ้ล
เรามีโฟนอินเข้ามานะคะ
ค่ะ
คุณเติ้ลรอสายอยู่นะคะ phone in มาพูดคุยกับเรา
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณเติ้
ค่ะ
ะ
ล
ต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่
ะ
ะ
ะ
พี่คะ
ค่ะ
หนูอยากถามว่าทำไม
ค่ะ
พวกพี่ถึงไม่มีขนขาคะ
ไม่มีอะไรนะคะ
ขน
ไม่ขน
ขน
ขนขา
ขาแล้วคะ
ขนขาค่ะ
ขนหน้าแข้งเหรอคะ
ขนขาอ่ะฮะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
มาจากเรื่องฮอร์โมนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องฮอร์โมนเป็นสิ่งที่กำหน
เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่
ดทิศทางให้ร่างกายเราเป็น
ผู้หญิงมากขึ้น
แต่ละคนที่แบบมีฮอร์โมนเพศชายค่อนข้างสูงเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีขนค่อนข้าง
ใช
ใช
เยอะ
่
อือ่ฮึ
เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นตัวที่ผลิตขนซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็ส่วนอ่ะก็
ใช่ ใช่ใช่
ส่วน
เป็น
ใช่ใช่
หนึ่ง
กรรมพันธุ์ด้วยอย่างตัวของจูนเองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพวกกรรมพันธุ์เพราะกรรมพันธุ์จะไม่มีขนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็เลยจะไม่มีเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีเนาะน้อง
ใช่ถือว่าโชค
ถือว่าโชคดี
น้องน้องเติ้ลมีขนมีปัญหาเรื่องขนเหรอคะ
ดี
อะไรนะคะ
น้องมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องขนเหรอ
มีปัญหาเรื่อง
เรื่องขน
คะ
ขนขาเหรอคะ
เหรอคะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ขนมีปัญหาเรื่องขนหน้าแข้งหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือขนหน้าแข้งเยอะเหรอคะ
ค่ะ
อือหือ
อืม
อืม
แว็กดีไหมคะ
โดยส่วน
<laughs> ปกติแว็กขนขาบ้างหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะ
ก็โกนเอาค่ะ
อ๋
อุ้ย
อ๋อจริงๆแล้วโกนมันจะยิ่งทำให้เป็นตอ
อ
มันไม่ดีมันเป็น
หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แข็งแข็งพอจับไปแล้วมันไม่ละมุนนะ
อืมแต่ถ้าโกนหนึ่งครั้งก็คือจะต้องโกนตลอดชีวิตนะ
ถ้างั้นแว็กดีกว่า ใช่
ใช่
คะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างมีการเลเซอร์
ใช่
เลเซอร์ขนอะไรเงี้ยนะคะ
มีการ อ่าฮะ
ใช่ก็มีการเล
เลเซอร์ก็ช่วยได้ค่ะน้องต้นค่ะ
เซอร์บ้าง
ค่ะ
อยากสะดวกก็จะเป็นพวกครีมกำจัดขนอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ใช่อย่างนั้นนะ
ย
ใช่ก็มีเหมือน
ปลอดภัยด้วย
หรือไม่ไปแว็กซ์แว็กซ์สะดวกกว่าที่สุด
กัน
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายด้วยค่ะน้องเติ้ล
ค่ะน้องเต้นมีอะไรจะถามอีกไหมคะ
เนาะ
ค่ะ
ไม่ละค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่
ะ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วางสายไปแล้วนะคะตอนเมื่อกี้เราก็พูดถึงว่าฮอร์โมนเนาะมันเป็นการเพิ่มความเป็นผู้หญิงในตัวพวกเรามาก
ใช
ค่ะ
ขึ้น
่
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นการตัด ความเป็นเพศชายของเราออกไป
อืม
อือฮึ
คือ
แรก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 ๆเลยที่เป็นข่าวบูมกันมาก็คือตัดอัณฑะ
คืออะไรคะ
อ๋
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอัณฑะมันเป็นแหล่งผลิต
อ
ใช่ผลิตฮอร์โมนเพศชายเนาะ
ฮอร์โมนเพศชาย
อืม
นอกจากมันจะช่วยผลิตสเปิร์มแล้วเนี่ยมันยัง
ค่ะ
ในตอนเช้าอะนะคะจากผลสำรวจของนักวิทยาศาสตร์ตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
คือสมองของคนที่เป็นเพศชายเนี่ยจะสั่งสารหลั่งทำให้หลั่งสารชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าฮอร์โมน GnRH
ค่ะ
อืม
อื
ซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยจะไปสั่งให้ลูกอัณฑะผลิตฮอร์โมนเพศชายอีกทีนึง
ม
อ
ค่ะ
พร้อมๆไปกับผลิตตัวสเปิร์ม
ืม
ใช
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยแหละค่ะเลย
่
เพศชายเลย
เป็นสาเหตุที่ว่า 8โมงเช้าผู้ชาย
เคารพธงชาติ
8 โมงเช้าวันอังคาร
ผู้ชายจะเคารพธงชาติกัน
ใช่
ก็คือจริงๆฮอร์โมนผู้ชายเป็นฮอร์โมนที่แบบมีการปรับเปลี่ยนไปในแต่ละวันนะแตกต่างจากของผู้หญิงจากที่รู้
นะคะ อือหือ
อืม
มาคือฮอร์โมนผู้หญิงจะเป็นฮอร์โมนที่เป็นเดือนนะคะเหมือนการที่มีประจำเดือนหนึ่งครั้ง
อ๋อฮะมีเป็นรอบเดือน
อืม
เป็นรอบ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เดือนแต่ของผู้ชายนี่คือเป็น
แต่นี่เป็นรอบวัน
เป็นประจำวัน
วันเป็นวัน
ใช่
ใช่ค่ะ
อือหือประมาณนี้
แต่ทำไมหนูไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยอะมันไม่รู้สึกอย่างนั้นแล้วอะ
อ้าวหนูตัดแล้ว
ก็คือว่า
ตายด้านไปแล้ว
เหรอคะน้องจูน
เราตายด้านไปแล
ก็คือว่า เจ๊บอกไปแล้วไงคะว่าฮอร์โมนมันทำลายระบบสมองของหนูไป
้ว
นะบางทีก็พักบ้างอะไรบ้างจริงบางทีก็กินข้าวบ้างอะไรบ้างอย่ามัวแต่
อื ม
take ยามากเกินไป ต่อไปนี้ที่พี่กำลังจะพูดถึงนะนอกจากเรื่องการผ่าตัดอัณฑะแล้วเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวกันจริงๆแล้วการตัดอัณฑะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราจะสักวันหนึ่งเราจะต้องมีร่างกายที่เป็นผู้หญิง
อืม
ค่ะ
ครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องผ่าตัดแปลงเพศอยู่แล้วเนี่ยการตัดอัณฑะพี่รัฐไม่
อืม
ไม่
แนะนำนะ
ไม่
ควร
คะเพราะว่า
ควรเนาะคะ
มันจะทำให้เรามีปัญหากับการผ่าตัดศัลยกรรมแปลงเพศอะค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่สวยใช่ไหมคะ
ใช
ค่ะมันจะทำให้มีปัญหา
่
ใช
หลายๆใน่หลายๆเรื่อง
ระยะยาวเนาะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาตามความจริงเนี่ยการผ่าตัดมันก็จะทำให้เหมือนว่าร่างกายเรา soft ลง
ซอฟต์ลงดูเป็นผู้
ใช
นิดนึง
่
หญิง
เพราะมันตัดแหล่งผลิตฮอร์โมนเพศชายไปแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องตลกตลกแล้ว
อืม
ค่ะ
ไม่ซีเรียสไม่อะไรนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นความจริงที่กระเทยเดินสายเนี่ย
อืม
ต้องฟังเลยทีเดียวต้องอ่านเลยทีเดียวคือข้อ
ค่ะ
การเดินสาย
หนึ่งนะคะ มีทั้งหมด12ข้อข้อหนึ่งคือ
ชอบมากเลยเรื่องเนี้ย
วันที่ปิดรับสมัครเนี่ย
อ่า
ค่ะ
มันไม่ใช่เลยนะคะ <laughs> ที่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะที่
อ่ะ แล้วปิดตอนไหน
สมมุติว่าประกวดวันที่
ปิดสามทุ่มไง
อืม
12 3 ทุ่มมันไม่ใช่นะคะเกณฑ์เนี้ยคือเกณฑ์ที่จะทำให้พวกเธอควรจะมาก่อน
อ่าฮะ ใช่
ไม่ได้บอกว่าปิดรับสมัครจริงๆพวกเธอควรจะมาก่อนเวลา
ค่ะ อือหือ
ข้อ2เนี่ย
อ่า
เคล็ดลับ
เพราะจริงๆถ้านัดสาวประเภทสองนะคะ
นัด 3 ทุ่ม
สามทุ่มมาห้า
นัด
3 ทุ่มมา
ทุ่ม
3 ทุ่มต้องบอกมาตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ
5 ใช่ค่ะ
เพราะเราจะคำนวณไปแล้วว่า
ต่อไป
แหม
พวกอีพวกนี้ก็ช้ากันหมดเนาะ
หล่อนเผื่อเลทใส่ฉันแล้วแน่นอนเลยเนี่ย
เออ
บอกขึ้นรถจริงๆอยู่บ้านนี่
ต่อ
อ่ะ
ทำบ่อย
อ่ะข้อต่อไปข้อ
ต่อไป
อยู่บนรถอยู่บน
ต่อไป
เคล็ดลับของบางค่ายแบบว่าห้ามก้าวเท้านี้ก่อนห้ามกินไข่ห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ห้ามกินนั่นแต่คือจริงจริงๆเคล็ดลับพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำว่าจะให้ได้ที่หนึ่งตลอดหรอกอย่าง
รถ ห้ามกิน พี่นัทหัวเราะแสดงว่าเคยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้อง บอกว่าพี่นัทเคยหรือเปล่าคะค่ายพี่นัท
เคยค่ะแต่ที่จริงแล้วด้วยความที่ว่านายเป็นคนชอบทานต่อหน้าพี่เลี้ยงก็จะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่หรอก
อ๋อโอเคไม่ทานไม่ทานไม่ทานค่ะแต่ก่อน
แอบทาน
เขาจะมีห้ามกินไก่
ใช่
ห้ามกินไก่เพราะเดี๋ยวจะ
อืม
ใช่
นกเดี๋ยวจะบิน
อืม
อ๋อเดี๋ยวจะเบิร์ด
ค่ะ
ห้ามกินไข่เพราะเดี๋ยวจะคะแนนจะเป็นศูนย์
อือหือ
แล้วก็ห้ามแบบก้าวเท้าซ้ายคือก้าวเท้าซ้ายจะดีกว่าเขาขวาขวาร้ายซ้ายดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ
จืริงๆแต่จริงๆแล้วแบบจริงๆแล้วมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับที่ความสามารถมากกว่า
ม
ใช่
ใช
นี่คือเหตุผลของ
ใช่
่
พี่เพื่อพี่จะต่อสู้กับเหตุผลว่าพี่ไม่เห็นด้วยว่าพี่อยากกินไก่อยากกินไข่วันนั้นวันนั้นแบบว่าวันทั้งวันแบบหาอะไรกินไม่ได้ข้างทางมีแต่ไข่ปิ้งไข่อะไรแล้วจะให้ดิฉันกินอะไรคะ
ค่ะ พี่นัทแล้ววันประกวดทิฟฟานี่พี่นัทได้กินไก่กับไข่หรือเปล่า
มีปีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้มาอยู่ค่ายใหญ่
อืม
อืม
เป็นปีที่พี่ขึ้นของแจ๊ดอะปีขึ้น
อ๋อคือเริ่ม
อืม
ปีแจ๊ด
แรก
ค่ายใหญ่เขาก็จะไม่กินไก่ไม่กินไข่กลัวนกกลัวศูนย์กลัวบินกลัวแล้วแต่คนนี้สารพัดแล้วก็ได้อยู่โต๊ะกันคือเป็นโต๊ะสาวเหนือ
ค่ะ อื
อ่าฮะพี่ก็จะไปกินกับพวกค่ายใหญ่เขา
ม อือหือ
แล้วพอพวกนั้นเขาไม่กินไม่อะไรเป็ดตัวหนึ่งดิฉันก็กินค่ะ
เออเลิศอ่ะ
แล้วปีนั้นดิฉันก็เข้าสามค่ะอีพวกเรากลัวเป็ดกลัวไก่ก็หายไปก่อนค่ะ
อืมใช่จริงๆบางทีมันไม่เกี่ยว
จะได้ซีค่ะ
มันขึ้นอยู่กับคนเนาะ
จริงๆค่ะ
ใช
จ่ริงๆแล้วไข่มันบำรุงสมองนะคะไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้กินก็ไม่รู้จะอะไรไปตอบคำถาม
วิตามินทั้งนั้น
ใช่
นะคะ
ค่ะ
จริง
ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอโทษพี่ชาคิดกับพี่ไก่ด้วยนะคะเพราะว่าความจริงโป๊ะอีกแล้ว
ๆโอเค
โป๊ะหลายอย่างเลยค่ะวันนี้อ่ะ
โป๊ะมาก
ต่อไป
ฮะข้อต่อไป
ข้อที่3เนี่ยเป็นเหมือนให้กำลังใจ
อืม
อืม
ว่าแบบว่าไม่การที่เราอะประกวดหลายเวทีมากแล้วไม่ได้คือไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยเนี่ยอย่าท้อเพราะสักวันมันต้องเป็นวันของเรา
อ่า อ่า
ใช่อันนี้
ค่ะ
อ่า
เชื่อนะ
อ่าจริง
ใช่
จริง
ข้อ 4จะฮิตกันมากในเวทีเดินสายคือการใส่รองเท้าตู้ปลา
ใช่
ตู้ปลา
ๆค่ะ
การ
ตู้ปลาคืออะไร
ตู้ปลามีจริงค่ะแล้วมันจะเป็นตู้ปลาอย่างสมบูรณ์แบบถ้างานวันนั้นฝนตกค่ะ
เลี้ยงปลาได้นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีน้ำเข้าไปในขังในคอนโดส่วนตัวของคุณนะคะ
ปลาสลงปลาสลิดไปว่าย
คือรองเท้าตู้ปลาเนี่ยค่ะ
พี่นัทแล้วพี่นัทใส่ตู้ปลากี่นิ้วอะคะ
ได้
อืมขอสงวนสิทธิ์ค่ะว่าพี่สูง178พี่
อ๋อเลิ
ไม่ใส่อะไรมากค่ะพี่
อ้ายเลิศ
ศ
ส้นเข็มเบา
ค่ะ
รองเท้าตู้ปลาเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่แบบ6 นิ้ว 7 นิ้ว
อือหือ
8 นิ้ว 9 นิ้ว
อ่า
อืม
แต่รองเท้าเนี้ยมันจะไม่เหมาะเลยค่ะกับการที่ใส่เราใส่ชุดสั้นหรือชุดแบบ
ฮะ อ่าฮะ
ชุดกีฬาหรืออะไรเงี้ย
บาง
มันจะ
เพราะมันจะ
คนใส่
โป๊ะ
ดูให้เหมือนเป็นกระเทยพิการต่อ
อ่ะ
ตัวสั้น
ขามาสูงตัวลอยขึ้นมาจากพื้นมาก
อ่าฮะสรุปว่าตู้ปลามีแนะนำพานะคะลูกสำหรับชุดสั้นชุด
ตัวสั้นแต่ขายาว
ใช
ยาวค่อยว่า
ค่ะ
่
กันโอเค
ต่อไปก็คือทรงผมทรงปนัดดา
ทรงปนัดดา
อืม
ปนัดดา
อ่าฮะ
ทรงปนัดดาเนี่ย
คือ
เหมาะมากแบบจะทำให้หน้าหวานสวยแต่ไม่เหมาะในทางพวกหัวโต
ค่ะ
พวกหัวโตทำแล้วจะเหมือนผี
ค่ะ
อืม
ผีตาโขนว่าเหมือนใส่แบบอะไรอะเยอะแยะ
เหมือนทรงหมวกกันน็อก
<laughs> จริงๆจริงๆหลายๆคนเคย
โอ๊ย
อืม
เหมือนเอาหมวกกันน็อกใส่หรือเปล่า
ได้ยินไหมปนัดดางูเห่าอะที่โยกแบบว่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยอะน่ากลัวเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปก็คือ
อืม
ค่ะ
เบเยอร์และมาดามสกอตนะคะ
เป็นอะไรที่จำเป็น
อืม
คือจริงๆเจ้าของสินค้าเขาอะตั้งใจจะทำให้เพื่อทาหน้า
มาก ค่ะ
แต่กระเทยก็เอามาทาตัวกันให้ขาววอก
ขาวโพลนค่ะ
แต่จริงๆก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะเพราะว่าเนาะอย่างน้อยเราก็ต้องขาวผ่องกว่าคนอื่นเขา
เห็นไหมจูนอะจูนไม่มีผิวจริงเลยอะจูนปลอมมากเลยอะเออ
อุ้ย ผิวจริงเอาน้ำมาสิจะได้รู้ว่าจริงหรือปลอม
เออเออเลิศเลิศ
ชีรู้ว่าดิฉันเอามาไม่ทันค่ะชีก็เลยท้า ชีอย่ามาปลอม
พี่นัทเอามาพี่นัทจะสาน้องจูนนะ
ต่อไป กระเทยหลายๆคนที่ได้รางวัลขวัญใจประชาชนเนี่ยอย่าคิดว่าสวยนะคะ
อืม ใช่
เพราะนาง
เพราะจริงๆคือ
อย่าคิดนะ
รวยที่สุด
รวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะรวยทั้งนั้นค่ะซื้อดอกมงดอกไม้ให้สุด
ค่ะ
เออแอป
ฤทธิ์
popular แอปแอนมันสวยสุดมันทำไมคนนี้
เออ จริงๆเงินตัวเองทั้งนั้นนะ
เออเวลาใครไม่ค่อยได้ไปดูปรากฏแบบทำไมอีนี่ไม่สวยมันได้พวงมาลัยเยอะวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
และนางงาม
หารู้ไหมว่านั่นน่ะบ้านชีหมด
ก็เพื่อน
บ้าน
เลย
นางนั่นแหละซื้อให้
รวย
จริงๆบางทีขวัญใจประชาชน500 บาทอีนี่ทุ่มไป180,000
180,000
แต่ว่าเวลาจูนไปประกวดเนี่ยจะชอบจิกจิกสายตาไปทางผู้ชายจะจิกอย่างเงี้ยแล้วผู้ชาย
จริง
แล้วได้ไหมคะ
ก็จะ ให้ได้ค่ะ
โอ้ ยจริงเหรอคะ
ๆได้อะไรคะ
ได้ดอกไม้พร้อมขวดค่ะ
อ่า
อ่ะ
เลิศค่ะ
แรงแรงก็ตรงนี้ละอ่ะข้อต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าเนาะหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะคะ กับเบรกหน้าของเรา
แยก
yes